กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ยังติดตามช่องนี้หรือยังไม่ติดตามกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมจะมาเล่นโนมาระนั่นเองนะครับผม เป็นตัวที่ผมค่อนข้างเล่นโหดพอจะ พอสมควรนะ ไม่รู้อาจผมอาจจะโม้ก็ได้นะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นดีทุกตานะครับผม ผมก็เล่นดีเป็นบางตานะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะ บางครั้งผมก็โหด บางครั้งตัวนี้ผมก็ไม่โหดนะครับ แต่ที่รู้อ่ะผมยังไม่เก่งมากนะครับ ผมเพิ่งเล่นมาหนึ่งเดือนเองนะ เพราะฉะนั้นหวังว่าจะเข้าใจผมด้วยนะครับ ไปเริ่มเกมกันเลยครับผม มาแล้วนะครับผม ผมจะออกของถึกๆก่อนเลยนะ เราไม่ต้องรีบนะครับผม ไม่ต้องรีบนะ เราค่อยๆเดินไปนะครับผม คราวนี้ต้นเกมก็เราก็จะถึกขึ้นมาแล้วนะครับ เรามี defense ไงอ่ะ เดินไปเดินไป เดินไปเจ้าลูกน้อง เดินไปเจ้าลูกน้อง ลูกน้องของฉัน เดินไป โอ้โห มีชอปเปอร์มาด้วยล่ะ สวัสดีครับผม มันไงชอปเปอร์ เออ ว่ามีพิซเซอร์ด้วย โอ้โอ้โอ้ โอ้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 ยโอ้ โอ้โอ้เราเป็นสาย support ตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย หลีก หลีกไปชอปเปอร์ โอ้ นายเขาป้อมนายขี้ขลาดจังเลยพิซเซอร์ นายขี้ขลาดจังเลยอ่ะ นายขี้ขลาดจังเลยอ่ะ โอ้โห เก็บได้แล้วเว้ย เรา เรารีบหนีก่อนนะครับผม รีบไป รีบไป ผมจะกลับเข้าป้อมก่อนนะ ผมจะกลับเข้าป้อมก่อนนะ อืม ฮิวเลือดก่อนเลย ผมจะออกของอะไรดี ออก damage แล้วกันนะ โอเค ฟึบอ่า ฟึบอ่า ฟึบอ่าเลยนะครับผม ว่าไงฟิเซอร์หวัดดีฟิเซอร์ เอา skill หาใครวะเนี่ย โอ้โดนลุม โดนลุม โดนลุม กูโดนลุม อืม เก็บได้สองแล้วนะครับผม รีบไป รีบหนี เร็วเร็วเร็ว คุณลุนแทบตาย มา warp เลยนะครับผม warp หรือเราเดิน เราเดินดีกว่านะ มันถึงมันจะ late game หน่อยนะครับ ถึงมันจะค่อนข้างช้า แต่ว่า ก็จะแบบว่าเล่นได้นะครับผม ยังไงก็เล่นได้ชัวร์นะครับ ก็นะ ยังไงก็ต้องเล่นได้นะครับผม ไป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 แล้วเข้าป้อมก่อนเลยนะครับ เข้าฐานตัวเองก่อน มาฮิวเลือดนะครับผม ไป ไม่เอา warp ดิ เออกด warp ทำไมไม่รู้ เออ ออกของอะไรดีกว่า ออกนี้ เออ ออก damage บ้างนะครับผม ออกไปไปเดินไปเดินไป ยาวๆครับผม ทีมเราจะแบกได้ไหมเนี่ย ไปไปไปยาวๆไป ไป
เพิ่งมาเมื่อวาน ยอมยอม
ว่าไงชอปเปอร์ เอาชอปเปอร์หนีไปแล้วอ่ะ โอ้ ตายแล้ว ชอปเปอร์หนีไปแล้วอ่ะ ยิงยำกระหม่อมเลยอ่ะ ยำกระหม่อม เรารอพลทหารเรามาก่อนนะ เรารอพลทหารเรามาก่อน พลทหารเร็วๆเราฉันช่วยนายเอง เรามีของแล้วเรา ออกความเร็ว นะครับ ป่าเข้าป้อมตีกันนะครับผม เฮ้ยชอปเปอร์ไปไหน อ๋อ เรารีบออกก่อนเลยนะ เดี๋ยวทหารแป๊บเดียวแป๊บแป๊บทหารก็ตายแล้วนะครับผมเกมนี้นะ เรามาช่วยแล้วชอปเปอร์ เออ เออ เปอร์ เปอร์ เรามาช่วยแล้วชอปเปอร์ เออ เออ เป็นไง เออ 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 ลำเป็นชุดเลยนะครับผม จังหวะที่ผมลำแล้ว โอ้โห ลำ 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 พันลำนะครับผม เออ เออ เก็บหนึ่งแล้วนะครับผม ไม่เอา เราไม่ใช้ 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 บอกฟิชเชอร์ ฮิวเลือดก่อนเลย แล้วก็นี่ อือหือ ว่าไงไปไหนฟิชเชอร์ ไปไหนฟิชเชอร์ ฟิชเชอร์ไปไหน ไปไหน ตามไปด้วยจ๋า ไปไหนจ๋า ไป ไปไหนจ๋า เรา warp กลับฐานก่อนเลยนะ นี่ warp ในพุ่มนะครับผม จังหวะนี้เราไกลเกินไปนะครับผม เราต้อง warp แล้ว โอเค โอ้โห แจ๋วเลย โอ้โห โอ้โห ตอนนี้สบายชิวๆนะครับผม ชิวๆ ชิวๆเลย ชิวๆเลยนะครับผม ชิวๆเลย ชิวๆ ชิวๆนะครับผม ยาวๆไป ว่าไง อือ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  ว่าไงฟิเซอร์คิวเลือด อืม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 มาลุมสองเลยเหรอ โอ้ตายแล้วนายมันขี้ขลาดจริงๆเลยอ่ะ คำนี้ <laughs> มันรุนแรงนะเนี่ยคำเนี้ย เออเออเออไปแล้วนะครับผม โอ้โหผมเก็บหลายคิวแล้วเนี่ย บอกว่าบอกตอนต้นคลิปบอกว่าเก็บ อาจจะเล่นไม่เก่งนะเออแต่ที่แล้วผมก็เล่นไม่เก่งนะครับผมแต่ผมไม่มีคลิปอัดไว้นะ ไม่มีคลิปอัดไว้นะผมผม ผมจริงๆนี่แหละแต่ว่าผมลบไปแล้วนะเพราะว่า ใครจะใครจะกล้าเอาช็อตไม่ดีมาให้เล่นให้คุณผู้ชมดูใช่ไหมล่ะเออนะครับ เขาเราก็ต้องเห็นใจคุณผู้ชมด้วยนะว่าเรา อยากให้คุณผู้ชม เห็นฉากสนุกสนุกนะครับผมมีไฮไลท์เยอะๆอะไรแบบนี้เออ นะครับเราต้องมีไฮไลท์ให้คุณผู้ชมดูเยอะๆนะครับผม เราต้องมีไฮไลท์คุณให้คุณผู้ชมดูเยอะๆว่าไงฟิเซอร์ว่าไงฟิเซอร์โอ้ นายหนีอ่ะโอ้โหนาย ขี้ขลาดมากเลยอ่ะ หนีไปไหนไม่ให้หนีแล้วนะไม่ให้หนีแล้วนะ ไม่ให้หนีแล้วนะโอ้โหต้องบากเซมเซอร์อีกแล้ว อ๋อ อ๋ออ๋อ หนีแล้วจ้าอ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ จังหวะนี้เราต้อง warp กลับบ้านแล้วนะครับผม จำเป็นต้องใช้แล้วนะ warp กลับบ้านเนี่ยจำเป็นมากเลยสำหรับผมนะครับ โอ้โหมาฮิวเลือดจังหวะนี้เลยอ่ะ ผมว่าเราบางกันไปนะเราต้องถึกนิดหน่อยนะครับผม เงินตอนนี้เรามีสี่ร้อยยังไม่เก็บไว้ดีกว่าเก็บไว้ นะครับ แล้วไม่ควรจ่ายของมั่วนะครับผมเพราะว่า ของถ้าเราจ่ายของราคาถูกเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยดีมากเลยนะมันจะ เอ้ยมันก็ไม่ค่อยดีมากเลยนะครับผมเพราะว่า ของบางอันเนี่ยมันก็ไม่มันก็จะอธิบายยังไงดีผมก็ไม่เคยดูความสามารถนะถ้าเกมนี้มันเป็นภาษาไทยจะดีมากเลย เนี่ยมันมันเป็นภาษาอังกฤษอะผมอ่านไม่ออก นะครับแต่ที่รู้อะของราคาถูกไม่ค่อยดีนะครับผม แต่ของราคาส่วนใหญ่มันจะถึกกว่านะเออผมอธิบายแบบนี้ดีกว่านะครับ มันจะแรงกว่ามันจะดีกว่านะครับผม อ๋อ เราหนีแล้วเราหนีแล้วเราหนีแล้ว <laughs> ดูดู ชอปเปอร์โอ้โหชอปเปอร์ใหม่เนี่ย เรามาฟังของกับเจ้าทีเล็กน้อยอ่าฮะ ทีเล็กน้อยว่าไงทีเล็กน้อยเราไม่ต้องใช้ skill ได้นะครับผมอาจจะใช้เถอะ ใช้เถอะใช้เถอะ ไอ้ skill สีแดงเมื่อกี้เนี่ยโคตรแรงเลยนะครับผมสำหรับโนมาระนะ เออเฮ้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 อเสร็จเรียบร้อยอ่ะเรียบร้อยอ่ะปาดทีค่อยทีละค่อย ทีละค่อยทีละค่อย โอ้ยฟิชเชอร์สวัสดีฟิชเชอร์เออเฮ้อนายตีแรงนะเนี่ยเฮ้ยแต่เรามีฮิวเลือดเว้ยแต่เรามีฮิวเลือดเว้ยไปไหนฟิชเชอร์เสร็จแล้ว เสียงขำกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย กูชอปเปอร์หลายตัวเลยว่ะ เออเราช่วยนายชอปเปอร์เราจะเป็น support เราจะเป็น support เดี๋ยวเราจะมาแย่ง kill เขาเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห เราเก็บได้แล้วแค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับผม เราควรหาที่ warp นะตอนนี้นะครับ เราควรหาที่ warp ในพุ่งนี่แหละเออปลอดภัยนะครับ skill นี้จำเป็นนะ skill กลับฐานเนี่ยผมมองว่า skill เก็บเลือดเนี่ยค่อนข้างจำเป็นนะครับผม ค่อนข้างจำเป็นมากเลยแหละเพราะว่ามันสามารถฮิวเลือดได้นะครับผม ว่าแต่เลือดตัวยังไม่เต็มเลยจะไปทำไมวันเนี้ย ฮิวเลือดแล้วก่อน เออเรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยเออใช่เลยนะครับผม ใช่เลยนะครับผม อืม อืม ไปไปไป ฐานนี้ถูกทำลายเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็สบายแล้ว เราไม่ต้องกลัวอะไรมากเลยนะครับผม ว่าไงโบอาแฮนค็อกสวัสดีโบอาแฮนค็อก ผมไม่ค่อยไม่ค่อยคนข้างไม่ไม่ไม่ชอบตัวละครตัวนี้นะครับผม โอ้โหแล้วเกตอีกแล้วอ่ะ <laughs> ถ้าตานี้ เอ็ม วี พี นี่ก็เออเป็นไปไม่ได้หรอก เป็นผมไม่เคย เอ็ม วี พี เลยนะครับผม ตั้งแต่เล่นเกมนี้เนี่ยผมจะอยู่แถวแบบกลางๆนะ เอออันดับเจ็ดอะไรแบบเนี้ย นะครับ หวัดดีชอปเปอร์ว่าไงชอปเปอร์หวัดดีชอปเปอร์ ว่าไงชอปเปอร์ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเลย อือหือว่าไงฟิชเชอร์ฟิชเชอร์หวัดดีฟิชเชอร์ หวัดดีฟิชเชอร์ว่าไงฟิชเชอร์ว่าไงฟิชเชอร์ฟิชเชอร์ ฟิชเชอร์ฟิชเชอร์ฮ่าฮ่าฮ่า โบอาแฮนค็อกว่าไง ว่าไงโบอา ว่าไง หิวเลือดเหรอฮะ ฮ่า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 โอ้ฮ่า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  อืมเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราออกของอะไรดีเอาครบแล้ว ออกของถึกๆหน่อยดีกว่านะ ถึกๆของถึกๆ
อ่ะ
เฟลนะครับผม
เดี๋ยว
กดขายเลย แล้วก็ซื้อนี่แทนเออ เราวาร์ปกลับบ้านกันนะ ดูเลือดเราโลมากเลยนะครับผม เลือดโลมากเลยนะ พี่เสื้อ พี่เสื้อแม่ง เห็นกูเข้าพุ่มต่อหน้าต่อตา แต่แม่งก็ยังแบบ เออไม่เชื่อ เออจริงๆหรือเขาอาจจะแบบไม่เขาอาจจะแบบ ไม่ได้โง่หรอก แต่ว่าเขาอาจจะเห็นใจเราไงเออคิดในมุมดีไว้ก่อน คิดอย่างนี้มุมดีไว้ก่อนนะครับผม หวัดดีชอปเปอร์ โอ้โห นายทำอะไรอยู่อ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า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 บูฮ่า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  ไปไปไป โอ้โหจิ้งเหลนนะโอ้จิ้งเหลนนอนตายตรงนี้
เงยหน้า
ไปไปไปนะครับผม ไปเออเรียบร้อย เลนนี้เราไม่ค่อยเหมาะนะ แต่ว่าคนจะอยู่เลนกลางเยอะ นี่ไงพอเข้ามาเลนนี้เรากากทันทีเลยนะครับผม เลนนี้ไม่ค่อยเหมาะ เลนนี้ไม่ค่อยเหมาะนะครับ เก็บเลือดก่อนเลย มาฮิวเลือดตรงนี้ก่อนนะ เก็บเลือดตรงนี้ก่อนเลย ไม่เอาดีกว่า เรารีบออกเลยนะครับผม เรียบร้อยอ่ะ นายออกแบบเนี้ยก็เสร็จเราเด้ก็เสร็จเราเด้ อุ้ยหิวเลือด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  ชิโนบุโอ้โห ชิโนบุโคตรโหด อะไรวะเนี่ย เรารีบกลับไปเอาเลือดก่อนเลยนะครับผม เข้าไปเลย เข้าแล้วนะครับผม โอเค โอ้เก็บนี่ด้วยอ่ะ
เงยหน้า
ไปไปไป กดไลค์ทันจิโร่เลย ไปเลยนะครับผม
เงยหน้าขึ้นเออ
ไปเลยไปเลยไปเลย ครับ
เออเงยหน้าขึ้น
ปวดแขนแน่เลยเนี่ยเล่นนานแล้วเนี่ย <laughs> สิบสี่นาทีแล้วโอ้โห โคตรนานเลยครับผม สวัสดีชิโนบุว่าไงชิโนบุเฮ้อเก็บเรียบร้อย ยีเจนรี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  เรียบร้อยเรามาถึงป้อมกลางแล้วนะผมป้อมสุดท้ายแล้ว เราจะไม่เข้าไปนะผมเราจะเล่นกับฟิชเชอร์ว่าไงฟิชเชอร์นายไปไหนอะฟิชเชอร์ฟิชเชอร์มานี่ก่อนมาคุยกับเราก่อนฉันจะง้อนายฟิชเชอร์ฟิชเชอร์ โอ้โหโอ้โบอาแฮนค็อกว่าไงโบอาว่าไงว่าไง ว่าไงโบอา ว่าไง โคตรเกรียนนะครับผม โอ้โห ปวดแขนโอ้โหเล่นไปปวดแขนไปนะครับผม โอ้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 โหโอ้โหโอ้โห skill เนี้ยเออ skill ที่สามเนี่ยค่อนข้างแรงเลยนะครับผม โอ้ฟิชเชอร์มาอีกแล้วฟิชเชอร์มาอีกแล้วหิวเลือดหิวเลือดเออเรียบร้อย ว่าไงฟิชเชอร์หวัดดีฟิชเชอร์หวัดดีฟิชเชอร์กลับไปแล้วฟิชเชอร์ เออ skill ฟิชเชอร์เนี่ยมันใช้หนีได้เลยนะครับผมแบบ stun เราแล้วเราหนีอะไรแบบนี้เออ ก็ได้นะแต่เรากลับฐานก่อนนะครับตอนนี้ กลับฐานเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับผม อือหืออือหือเลือดจะไม่เต็มเลยเรียบร้อยบ่าว อืมเรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยเลยครับผม ดูที่ใคร เอ็ม วี พี มา เฮ้ย <laughs> คลิปแรกมาก็ เอ็ม วี พี เลยเหรอ เราจะตึงเกินไปเปล่าเนี่ย แต่เราก็กดไลค์ทุกคนเลยนะครับผม ไปไปไป ไปเลยนะครับผม เราชนะนะครับตอนนี้ จบไปแล้วนะครับสำหรับ JUMP ASSMBLE นะ ผมก็ ตั้งใจทำมากเลยนะ ผมตั้งใจเล่นมากเลยแหละ แล้วจะตัดต่อออกมาให้ดีที่สุดเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้แฟนๆ JUMP ASSMBLE ผิดหวังนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ โชคดีครับผม